สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกเลยครับ ดันสัก 3-4 หมื่นคนดูครบ 8,000-9,000 ชั่วโมงนะครับผมจะได้มีเงินเลี้ยงครอบครัว จะไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องอยาก มากินข้าวด้วยกันครับ ไม่อาบน้ำจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้อาบน้ำ บอกจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ย
ติดฟิล์ม
กินข้าวนะอย่ากินเยอะเดี๋ยวกลางวันกินใหม่ไม่ต้องกินเยอะข้าวอ่ะ
ก็กินแค่นี้เอง
ตอนกลางวันกินตอนเย็นกินเราไม่ต้องไปอดอาหาร
ต้องซื้อลูกอมไว้อมอะไม่ไหวถ้าไม่ได้กินอะไรเหมือนมันจะเป็นลมหน้ามืด ตาหน้าจ้ะ ตาหน้าจ้ะ
ไม่อยู่ห้องเขา
ฮะ
อยู่ห้องโทรศัพท์ซ่อมไม่ได้
ทำไมพี่มันโทรมาแล้วไง
แล้วจะไปเอามา
มันซ่อมไม่ได้อะ นี่อาจจะมีเงินเนาะ มันจะพาไปไหนวะแม่ ฮะ
อะไร
มันจะพา
ทำไม
ไปไหน
ไม่รู้อ่ะ เขาไปไหนอะลูก
ไม่รู้เลยในปิดบ้านอะ
หาหมอไปหรือเปล่า โอ้ย จามขึ้นมาแม่ เออ นั่งกินอย่างเงี้ย เอาหยูกเอายาขึ้นมา กินตอนเช้าตอนแลง ไม่ต้องไปกินคุณนั่นเปลี่ยนหรอก เอายาลงมาเลย ไอ้กอกเอ้ย แม่ใกล้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ย
ครูบาหยงบอกอะแม่ แม่ ครูบาหยงอะ เขาบอกถ้าอยากเรียนถูกอะ ไปเรียนวัดพระธาตุ เขาพูดอย่างเงี้ย ให้ลูกไปเรียนไหม ฮะ
บ่
ทำไมอะ แม่ไม่อยากให้ลูกได้วุฒิการศึกษา ป.ตรี ติดประดับบ้านบ้างเหรอ ฮะ ฮะแม่
บ่
ทำไมอะ ฮะ
ไม่มีประโยชน์อหย่างแล้ว เฒ่าแล้ว
มันคนเราไม่แก่เกินเรียนหรอก พูดก็พูดเถอะ
ตักช้อนกลางสิลูก
เมื่อไหร่จะได้เงินค่ายูทูบนะ จะได้มีเงินไปเรียน
ใช้ช้อนกลาง
ถูกหวยไหมล่ะกอบ
ถูกรางวัลที่ 1
ถูกหวยไหม
ถูกรางวัลที่ 1
ถูกแล้วมาบอกเลยเด้อ ไม่ได้ตรวจเลยเด้อ หวยที่ซื้อด้วยกันอะ คนละใบอะ เงียบทีนี้เลย เสียดายเงินนะ ช่วยกรอกไปเลย 100 โทรศัพท์ก็ดูไม่ได้ โอ้ย กินข้าวอะไรดีกอบ
ผัดกะหล่ำใส่ไข่
โอ้ ลุงนาถไม่กินละ กินนั่น ลุงนาถกินแกงผักอีลุ่มดีกว่า
แล้วถูกหวยก็จะมานั่งนี่อย่างนี้ขนาด ถ้าถูกหวยก็ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่แล้วแหละ
ถ้าถูกหวยเลยพาลุงนาถไปเที่ยวเลยนะ ลุงนาถกำลังเงียบเหงาเลยนะ
เอาเงินมาซื้อโทรศัพท์ใหม่
โอ้ย ไม่มีตังค์สักบาท ตังค์หน่อยเดียวไม่พอซื้อหรอก
กินข้าวด้วยนั่ง
จะกินข้าวยังล้างมือนะ กินข้าวแกงไปลุมดีกว่า
อร่อยนะแกงมะรุมอ่ะ
อร่อย ไม่ตื่นสายนะ
ตื่นนานแล้ว
โอ้โหใช้สักหน่อย
ใช้ไปไหนอีก
ใช้เดียวไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้ถ้ากรอกไปได้เรื่องเลยเนี่ย
เอาใช้ผิดคนนะ
โทรศัพท์เขาไม่ทำเขาไม่ดูให้เลยอ่ะ เขาไม่ให้ดูตาหน้าเลยเขาไม่ดูเอากลับคืนมาเฉยๆเลย
เขาไม่ดูคนไม่ดังคนไม่ดีคนไม่ดังเนาะเขาไม่อยากทำอะไรให้ อยากถูกหวยวะอยากมีเงินไปเรียนวะ
เรียนอะไรถามหน่อยเถอะ
เรียนรัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง
โอ้จะเป็นนายกรัฐมนตรีขนาดนั้นเชียวหรือ
เออ
คุยกับลุงหน้าไม่ได้สักเพียงขนาดนั้นอะ
เออ ค่าเทอม6,000อะยังเอาเงินมาจากไหน6,000 7,000วะ
ลุงนาถ้ามันไปได้ลุงนาจะให้6,000นึงอะ
มีเงินหรือ
ถ้ามันเรียนได้จริงๆอะ
มีเงินหรือ
เอางี้
มันได้เรียนมหาลัยนะ
เออ
ไปเรียนวัดนะ
ฮะ
ไปเรียนวัด
ไปเรียนวัดก็บวชจริงนั่นอะ
ไม่ใช่ก็ไปเรียนวัดแหละ จะไปรับปริญญาที่อยุธยา
เดี๋ยว
เออ
ไม่เจ็บขนาดนั้นมาละ
นะขอเงิน6,000ออกจะไปเรียนวะ
โอ้โหไม่ไหว นึกว่ามันจะได้อะไรมันจะได้เรือ
ได้ดิทำไมไม่ได้
เออ แต่หน้ายังมีโทรศัพท์ดูเลยทีเนี้ยพังแล้ว
ขายต่อปะ
ให้ก็ให้เฉยๆเถอะวะ
ไม่มีเงินให้วันเนี้ย
ฮะ
ขาย6,000ไปจะเรียนเทอมนึงก็พอ
ฮะ ไม่ขายไม่เอาไปเถอะนะ
จะก้อยออกไปไหน
เออเอาอะไรวางกินข้าวเลยคุยกันเนี่ย โมโหเลยวะ โมโหหลาย
เออ
โอ้ยโหยอ่าเลย โมโหหลาย
ทำไมลงหน้าเป็นคนผ่านดีวะทำไมนั่งครับมือวะ
โอ้ยปวดหัวว่ะ
อืม
ไม่กินนะไม่กินพอกินเลย นี่ลุงนาฏเอาแกงปลาอิลุมมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แกงปลาอิลุมหมดถ้วยเข้าหมดถ้วยเนี่ย
เดี๋ยวกินนี้เสร็จจะไปหายูนะ จะไปหายู
หาไง
ยุพา
มันขายของที่นี่เหรอ ร้านมาจ้อมไหม ร้านไหน
ฮะ
ร้านหมอจ้อมปะ
ไปหายุพา ร้านอะไรนะขายขนมขายข้าวเลยเนี่ย
ฮะ บ้านยังกอกเหรอ ไม่ต้องให้หลุงหน้าติดหรอกนะไม่ติดแล้ว
ติดแต่แล้วติดตัวเองเนี่ย ไปแล้วนะ อิ่มแล้ว
ไปเถอะไม่ต้องห่วงหรอก
อยากถูกหวยวะ อยากได้เงินค่า YouTube สัก10,000 20,000จะได้มีเงิน ไปเรียน
หวยตะบนออกไหน
ฮะ
มันตะบนออกอะไร
50
ตัวล่างอ่ะ
ไม่รู้
ข้างบนออก50สามตัวสิ หลวงนาบอกให้ซื้อทำไมไม่ซื้อก่อน
บอกเลขอะไรเนาะ
บอกหวยมันจะออก5กับ0มา
บอกตัวไหนเนาะทำไมไม่รู้เรื่อง
บอกแม่บอกว่าไม่ซื้อ ถ้ามัน0มาสองตัวแบบนี้มันถูกไล่อะ